คณะสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม จัดงานมหาสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมทำบุญตักบาตร พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป พระภิกษุสามเณร รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่วัดพุทธภาวนาราม ซอยตรากบ ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดพุทธภาวนาราม นำโดยพระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ร่วมกับคณะกรรมการวัด ไวยาวัจกร และอุบาสกอุบาสิกา วัดพุทธภาวนาราม จัดงานวันมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นนะคะ โดยภายในงานมีประกอบไปด้วย กิจกรรมทำบุญ ตักบาตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สวดมาติกาบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว กิจกรรมขนทรายเข้าวัด ก่อเจดีย์ทราย ถวายเป็นพุทธบูชาในวันสงกรานต์ พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป พระภิกษุสงฆ์สามเณร รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ ให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และกิจกรรมพิเศษแจกข้าวสารให้แก่ผู้สูงอายุค่ะ โดยมีนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู นายเมทัศน์แปลกพงศิริ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางปู นายพฤหัสทับทอง ที่ปรึกษาภาคประชาชน นายอภิรัตน์สุกร ว่าที่กรรมการชุมชนอุ่นอารี นายณัฐวุฒิแจ้งสุทธิมนต์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลท้ายบ้านใหม่ ผู้ช่วยมนทาอ่วมตัววง ผู้ช่วยวิบูลย์ เปรมมานุพันธ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลท้ายบ้านใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสม คณะกรรมการชุมชนวัดพุทธภาวนาราม คณะศิษยานุศิษย์ พระมหาวิโรจน์อัคคปัญโย ตลอดจนพ่อค้าประชาชนชาวชุมชนวัดพุทธภาวนาราม ชุมชนศิลป์สมบูรณ์ และชุมชนอุ่นอารีเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะ หลังจากกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเสร็จสิ้นลง ทางเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม และผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลท้ายบ้านใหม่ ได้มอบข้าวสารถุงละ ห้า กิโล และขนมซาลาเปาให้แก่ผู้สูงอายุ เป็นกิจกรรมพิเศษเนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุที่เดินทางมาร่วมกิจกรรม ซึ่งเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทั้งหลายอาตมาภาพพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโยเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามโดยวัดพุทธภาวนารามได้จัด กิจกรรมเทศกาลวันมหาสงกรานต์ก็มีการก่อพระเจดีย์ทรายและในวันนี้ภาคเช้าก็มีการทำบุญ สวดมาติกาบังสกุลอัฐิบรรพบุรุษพร้อมกันนั้นในภาคบ่าย สองโมงครึ่งก็มีการ ส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำ ขอพรผู้สูงอายุภายในชุมชนวัดพุทธภาวนารามและชุมชนใกล้เคียงโดยวันนี้ทางผู้ใหญ่ใจดีก็ได้มาร่วมกันแจกข้าวของทางวัดก็ได้แจกข้าวสารให้กับผู้สูงอายุ ถุงละห้ากิโลด้วยกันกับผู้ที่มีอายุ สูงอายุขึ้นไปแล้วก็เป็นกิจกรรมของวัดพุทธภาวนารามก็ขอเจริญพร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ